เอ่อ พลวีอยู่ไหนคะ
เออที่จริงคุณเขาต้องรีบออกไปประชุมด่วนนะครับอีกสักพักคงจะกลับมา
งั้นฉันจะมาทีหลังนะคะเพราะว่าพลวีไม่อยู่นะ
ทวิงเกิล คิดอะไรอยู่ คิดว่าเรามาฆ่าเวลากันเล่นๆเหรอ เวลาทุกนาทีของผมมันมีค่านะ และมันก็คงจะเรียบร้อยไปนานแล้ว ถ้าคุณมาให้ตรงเวลา ขอร้องนะ มาคุยงานให้จบกันเถอะ
โอเค
โอเคครับเออคุณพลวีอยากได้แหวนดีๆสำหรับงานมั่นผมก็เลยเรียกช่างเครื่องประดับมาด้วยถ้าคุณเลือกก็จะ
โอเค งั้นเริ่มเลยดีกว่า ฉันว่า อันนี้ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยนะมีระดับด้วย
แย่มาก ทวิงเกิล นี่ผมให้คุณมาเลือกแหวนให้คู่มั่นผมนะ ไม่ใช่ให้คนใช้ ผมต้องขอโทษนะที่ผมต้องพูดแต่ผมไม่รู้ว่ารสนิยมคุณมันจะเป็นแบบนี้ ผมจะเลือกเอง เอาเอ่อ อันนี้ก็แล้วกัน ผมชอบอันนี้ ลองดูสิ
ฉันเหรอ
แน่นอน ผมลองไม่ได้อยู่แล้วนี่เพราะว่านิ้วผมมันใหญ่ คุณลองสิ
ฉันจะลองแหวนของคู่มั่นคุณได้ยังไงกันนะ
นี่คุณครับ ใส่เถอะนะ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือให้เอง
แต่มันเล็กมากเลยนะคะ ฉันใส่ไม่ได้หรอก
ว้าว แหวนมันดูสวยดีนี่ แต่ว่า นิ้วของคุณน่ะ ผมตัดสินไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามือของ พลวีเขาค่อนข้างเล็กนะ เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนเกลียดใครคนหนึ่งมากๆมันรู้สึกยังไงทวิงเกิล แน่นอนนี่คือความรู้สึกของฉันตลอดห้าปี ความเกลียด ความโมโห มันเหมือนกันเป๊ะเลยล่ะ ไม่ต่างกันเลย เธอก็ต้องเจอเหมือนฉันไม่ต่างกัน จำเอาไว้ เธอต้องเจอแบบเดียวกับฉัน
โอเคคุณชอบแหวนวงนี้ใช่ไหมงั้นก็เอาอันนี้แหละฉันถอดแล้วนะ โอ๊ย มันติดนะ
อันนี้ ไหนบอกว่าจะไม่มีปัญหาไงครับ แล้วนี่แหวนติดได้ไง
เดี๋ยวขอผมลองหน่อยนะครับ
นี่หยุดเลยผมต้องการแหวนนี้กลับมา ผมทำแหวนแพงๆนี่ให้กับคู่หมั้นของผมนะ ไม่ใช่ให้คนจัดงานแต่งงานนี้
ท่านครับมันแน่นมากนะผมไม่คิดว่ามันจะออกมาง่ายๆ
หมายความว่าไง นี่จะให้ฉัน ปล่อยให้แหวนมาติดอยู่ในนิ้วเขาแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แหวนพิเศษพิเศษแบบนี้นี่มันแพงมากเลยนะ ฉันไม่สน
เอ้ย
ฉันต้องการแหวนนี้ตอนนี้เลย
พูดอะไรของคุณน่ะ ถ้าแหวนนี้มันพิเศษมากนักแล้วก็จะบังคับฉันให้ใส่แหวนคู่หมั้นเขาทำไมกันฮะ คุณน่ะน่าจะให้พลวีลองเองสิ ฉันเองก็ไม่ได้อยากใส่แหวนของคู่หมั้นคุณนักหรอกนะจำเอาไว้เลย
ท่านครับผมจะให้คนที่ตัดแหวนมาเขาจะได้ตัดแหวนให้นะ
แต่ว่ามันจะทำให้แหวนพังได้นะครับ
พังก็พังไปสิฉันไม่สน เร็วเข้าสิ เออคุณครับ คุณครับอย่าขยับสิ
ค่อยๆนะ
ฮะ
ฉันมาแล้วทวิงเกิล อ๋อ โอ้พระเจ้า มันเกิดขึ้นได้ยังไง เลือดไหล ไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร นี่เธอ เธอทำตัวเองบาดเจ็บซะแล้วเธอเสียเลือดแล้วนะไปเถอะ ไปหาหมอกัน
ยุบราไม่เป็นไรหรอกเลือดมันหยุดแล้วล่ะ ไม่ต้องพาฉันไปหาหมอหรอก
ไม่นะทวิงเกิลเราต้องไปหาหมอเธอเลือดไหลแล้วเข้าใจหน่อยสิ
กุลโกรธมากเลย หวังว่าเขาจะไม่ทำแผนเสียนะ เราต้องไปคุยกับเขาแล้ว
ร็อกกี้ ทำแบบนี้ได้ยังไง คนของนายต้องดูแลทวิงเกิลอย่างดีสิ แต่ว่านี่ทวิงเกิลบาดเจ็บ
ก็นั่นนั่นแหละ แต่ว่านายก็มาแล้วนี่ นายเป็นอัศวินขี่ม้าขาวของทวิงเกิล ไม่เป็นไรหรอก
เออขอโทษทีนะคะทุกคน งานประชุมมันยืดยาวไปหน่อยฉันก็เลยกลับมาช้านะคะ เออ มีอะไรเหรอ นี่นิ้วโดนบาดเหรอคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอาพลาสเตอร์ยามาให้ เออเจอแล้วค่ะ
นี่ เรามาคุยเรื่องรายชื่อแขกกัน ร็อกกี้ครอบครัวนายมีใครบ้าง หืม
เออ ที่จริงแล้ว เออครอบครัวเขาไม่มีใครเลยค่ะ เขาตัวคนเดียวนะ
โอ้ เออฉันขอโทษนะ ผมไม่รู้ เออเดี๋ยวนะ ขอโทษที
อ๋อ มันน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ
ร็อกกี้ มีคนอยากคุยด้วย
คุยกับฉันเหรอ
ใช่ คุยสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณคะ นี่อุชานะคะ ฉันเป็นแม่ของยุพราชนะคะ ยุพราชพูดถึงคุณเยอะมากเลย ฉันน่ะอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ ฉันก็เลยโทรมาหาคุณเพื่อเชิญคุณไปทานมื้อค่ำที่บ้านของเรานะคะ มาได้ไหมคะ พาพาลวีมาด้วยนะ ถ้าพามาด้วยแล้วก็ฉันจะดีใจมากเลยล่ะค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
โอเค ตกลงกันแล้วนะ ทั้งคู่เนี่ยต้องไปบ้านเรา แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันคืนนี้ แม่ฉันขอมานะแม่ขอแล้วต้องไม่มีใครขัดด้วย เราจะคุยเรื่องงานหมั้นกันที่บ้านฉัน โอเค เออทวิงเกิล ไปกันเถอะ ไป ไว้เจอกันคืนนี้
พลวีฉันจะไปบ้านฉันได้ยังไง ฉันจะไปเจอแม่ฉันได้ยังไง ถ้าหากว่าฉันใจอ่อนล่ะ ถ้าฉันพูดความจริงออกไปล่ะ ไม่ฉันไปไม่ได้ ฉันไปบ้านฉันไม่ได้
เออนี่ตั้งสติหน่อยสิกุล เธอต้องใจเย็นๆก่อนนะ ไม่ว่ายังไงน่ะวันนี้มันก็มาถึงอยู่ดีนั่นแหละ เธอน่ะอยากจะแก้แค้นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจงเปลี่ยนความอ่อนแอให้กลายเป็นพลังซะ เพราะว่าฉันน่ะอยู่ข้างเธอเสมอเลยนะ
วันนี้ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันต้องกลับมาบ้านนี้ทั้งที่หายไปหลายปี ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันจะโดนเชิญไปบ้านของตัวฉันเอง วันนี้ฉันกลายเป็นคนแปลกหน้า ฉันไม่อยากกลับเข้าไปในบ้านนั้นหรอกพลวี
นี่กุล เธอจะต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ เธอน่ะไม่ใช่พวกขี้แพ้เลยนะ เธอจะต้องเข้มแข็งเอาไว้สิ เชื่อฉัน เธอชนะแน่นอนเลยครั้งนี้ เข้าไปกันเถอะ
ลูกแม่ กลับมาแล้วเหรอ ทำไมหายไปนานจังเลย เบเบ้กับแม่นะรอลูกมาตั้งนานแน่
ขอโทษนะแม่ ผมรถติดอยู่นะ คนเยอะมาก รถก็เยอะ ฝนก็ตกด้วยก็เลยมาสาย แม่ครับเออรู้จักล็อกกี้หรือยัง นี่เออล็อกกี้ และนี่เออคู่หมั้นเขาพาลวี และนี่แม่ของฉันนะ
แหมใครจะไม่รู้จักเขาบ้างล่ะนี่เบเบ้ของเราเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาเลย เข้ามาสิคะทำตัวตามสบายเลยนะ เหมือนกับว่าฉันน่ะเป็นแม่ของคุณเลย
เออขอโทษทีนะครับ ไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ เออ เข้ามาสิคะเข้ามาเลยค่ะ
มาเถอะนะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักครอบครัวฉันนะ
อ๋อมาสิ
เออนี่เบเบ้ของเรา แล้วนี่ทวิงเกิลเคยเจอกันแล้วใช่ไหมทวิงเกิลเนี่ยยิ่งกว่าคนสนิทของฉันอีก
โอ้พระเจ้า ดาราดังร็อกกี้ มาที่บ้านของเรา นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นความจริงเน่ะ ฉันน่ะชื่นชอบคุณมากๆเลยนะคะและฉันน่ะขออะไรหน่อยได้ไหมคือว่าคุณอย่าต่อยฉันนะคือแค่ขอถ่ายรูปน่ะเอาไปอวดเพื่อนๆว่าดาราดังมาที่บ้านเราได้หรือเปล่าอันนี้ยุพราถ่ายให้หน่อยนะถ่ายให้สวยๆล่ะเข้าใจไหมถ่ายด้วยกันค่ะ เออคือเออถ้าไม่ว่าอะไรก็ช่วยเออวางมือไว้ตรงไหล่หน่อยนะคะ
ร็อกกี้
เออเออเออ
ยิ้มหน่อย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยสิ
อืม
เอานี่เป็นอะไรไปคะทำไมถึงไอแบบนั้น
หวังว่าเบเบ้จะจำเสียงไอเราไม่ได้นะ
เออไม่เป็นไรนะคะคืออูชาช่วยไปชงชาให้แขกหน่อยได้ไหมรีบไปชงชามาให้เลย นี่จำได้ไหม ว่าตอนที่ ยุพราชเขาไอบ่อยๆเนี่ยเธอมักจะให้เขาเออดื่มชาสมุนไพร แล้วอาการของเขานี่ก็ดีขึ้นทันทีเลย
บ้านนี้ ลืมเราไปแล้วจริงๆศัตรูของเรามาสวมรอยชีวิตแทนเรา กลายเป็นเรา ต้องมาพยายามทวงตัวตนของตัวเองให้กลับมาในบ้านหลังนี้
เอ่อ อาหารพร้อมแล้วนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
เอาสิไปทานอาหารกันนะคะมาเลยค่ะมาเลยมาเลยไปไปทานอาหารกันนะคะ
เออพอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ทานเยอะๆได้เลย
<laughs> แน่นอนจ้ะฉันจำได้นะว่าคุณเนี่ยชอบถั่วชิกพีมากๆเลย อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะกินให้อิ่มเลยนะคะ
พอแล้วครับพอแล้ว
อืม โอเคค่ะแล้วเออ พวกคุณเจอกันได้ยังไงคะเนี่ย
เออ เบเบ้คะฉันเออ ฉันเคยทำงานประชาสัมพันธ์ให้กับร็อกกี้นะคะ เราเป็นเพื่อนกัน แล้วหลังจากนั้น
จากนั้นก็รักกันใช่หรือเปล่าล่ะคะ
พูดถึงความรักผมก็นึกออกเลย ทวิงเกิลยุพราช ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ เรื่องของสองคนน่ะเรื่องราวความรักของพวกคุณ
พวกเขาแต่งงานกันมาห้าปีแล้วล่ะค่ะ พวกเราโชคดีมากจริงๆที่มีลูกอย่างยุพราชนะคะ
ใช่แล้ว ยุพราชน่ะเขาเป็นคนดีมากเลยนะ เขาดูแลครอบครัวของเราเป็นอย่างดี คอยสร้างความอบอุ่น เขาน่ะเป็นคนที่ดีและอ่อนโยนมากๆเขาน่ะคอยดูแลทวิงเกิลเป็นอย่างดีและทวิงเกิลก็ไม่ต่างกันทวิงเกิลน่ะดูแลครอบครัวของเราดีมาก
เออ ว่าแต่นี่รูปใครเหรอครับ เออเขาเป็นลูกชายคุณเหรอครับใช่ไหม แล้วเขาชื่ออะไรนะ
เออ กุล ลูกชายของฉัน ชื่อกุลค่ะ
อ๋อใช่ คุณสารณะที่โดนฆ่าไป ตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยนี่ ผู้จัดการของผมบอกว่า เขาตาย ในอุบัติเหตุนี่ ในโกอาใช่ไหมครับ ผมรู้มาว่าเขาโดนวางแผนฆาตกรรมด้วย แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ คนที่ฆ่าลูกชายป้า หวังว่า คงโดนจับไปแล้วนะครับ
ร็อกกี้คะ แผลบางอย่างเนี่ย ไม่มีทางที่จะหาย เราน่ะไม่ควรจะไปรื้อฟื้นมันขึ้นมา เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว ก็ควรจะให้จบไป เราเลิกคุยเรื่องนี้น่าจะดีกว่า
โอ้ ผมนี่โง่จริงๆเลย ที่ถามอะไรโง่ๆไป แน่นอนว่าต้องจับตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกคุณได้แล้ว อย่าให้เขารอดไปได้นะครับ คุณต้องทำให้คนร้ายคนนั้น โดนลงโทษหนักหนาที่สุดใช่ไหม คนที่ฆ่าลูกชายคุณ เออ ผมขอโทษทีนะ
เออเอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่หรอกครับพอแล้วขอบคุณ
ทวิงเกิล
ความจริงที่ขมขื่น ยิ่งเธอหนีมันเธอก็ยิ่งเจอมัน
เออ โทษทีนะ
ฉันว่าสิ่งที่ฉันพูดมันคงแรงไป พวกนั้นก็คงรู้สึกผิดกัน ทวิงเกิลกับยุพราชก็เลยเดินหนีไป เราตามไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง เออคือสายนี้สำคัญมากเลยผมขอตัวไปรับสายก่อนนะครับเดี๋ยวมาขอตัวนะครับ